สวัสดีครับ พี่ชื่อเปรมปิติคนครูเลขที่ สามสิบสาม ห้องม ห้าทับสิบนะครับ วันนี้จะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ของครูตะวันนะครับ เรื่อง เอ็ม หก ครับ ไปดูกันเลยครับ
การหา determinant โดยการกระจายโคเฟกเตอร์ เอ็ม หก นะครับ บทนิยาม minor ของสมาชิกในเมทริกซ์กำหนดให้ A เท่ากับ A I J วงเล็บปิด n คูณ n คือ minor ของสมาชิก A I J ของ A บทนิยาม สิบเอ็ด โคเฟกเตอร์ของสมาชิกในเมทริกซ์คือผลคูณระหว่าง M I J วงเล็บ A และลบหนึ่งกำลัง i บวก j เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ C I J วงเล็บ A นั่นคือ C I J เท่ากับลบหนึ่งกำลัง i บวก j M I J วงเล็บ A นะครับ จากบทนิยาม สิบเอ็ด จะได้ว่า C I J วงเล็บ A เท่ากับ M I J วงเล็บ A ถ้า i บวก j เป็นจำนวนคู่ และลบ M I J วงเล็บ A ถ้า i บวก j เป็นจำนวนคี่ ตัวอย่างที่หนึ่งกำหนด A เท่ากับลบสอง สาม ศูนย์ แล้วก็ห้า จงหา minor ของสมาชิกทุกตัวของ A minor ของลบสองเขียนแทนด้วย M หนึ่ง หนึ่ง เท่ากับห้านะครับ minor ของสามเขียนแทนด้วย M หนึ่ง สอง เท่ากับศูนย์ minor ของศูนย์เขียนแทนด้วย M สอง หนึ่ง เท่ากับสาม M หนึ่ง หนึ่ง คือตรงนี้นะครับ อันนี้ M หนึ่ง สอง อันนี้ M สอง หนึ่ง M สอง สอง minor ของห้าเขียนแทนด้วย M สอง สอง เท่ากับลบสอง จงหาโคเฟกเตอร์ของสมาชิกทุกตัวของ A โคเฟกเตอร์ของลบสองเขียนแทนด้วย C หนึ่ง หนึ่ง เท่ากับห้า minor จะแทนเป็น m นะครับ cofactor จะแทนเป็น c cofactor ของสามเขียนแทนด้วย c หนึ่ง สอง เท่ากับศูนย์ cofactor ของศูนย์เขียนแทนด้วย c สอง หนึ่ง เท่ากับลบสาม cofactor ของห้าเขียนแทนด้วย c สอง สอง เท่ากับลบสอง หน้าต่อไปนะครับ M หกจุดสอง ตัวอย่างสองกำหนด a เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม ลบหนึ่ง ศูนย์ ลบสอง แล้วก็สาม หนึ่ง ลบหนึ่ง หนึ่ง ข้อหนึ่ง จงหา minor ของสมาชิกทุกตัวของ A M หนึ่ง หนึ่ง วงเล็บ A เท่ากับ M หนึ่ง หนึ่ง จะต้อง เอา ต้องตัดหนึ่งแถวที่หนึ่งกับหลักที่หนึ่งออกนะครับ ก็คือแถวที่หนึ่งคือ แนวนอนนะครับ หลักก็คือตั้ง ก็ต้องตัด แถวนี้ นอน แล้วก็ตัดแถวนี้ออกครับ เอาสี่ตัว สี่ตัวนี้มา ต่อนะครับ ก็ต้องเขียน ศูนย์ ลบสอง หนึ่ง แล้วก็ลบหนึ่งนะครับ เราก็จะต้องเอา ศูนย์คูณลบหนึ่ง จะเป็น ลงคูณกับลง แล้วก็ขึ้นคูณกับขึ้นครับ จะได้เป็น c หนึ่ง หนึ่ง วงเล็บ a เท่ากับ ลงได้ศูนย์นะครับ ศูนย์ ลบกับ ลบสอง จะได้เป็น ลบสองครับ ข้อต่อไป m หนึ่ง สอง ทำเหมือนกันนะครับ คือตัด แนวนอนกับแนวตั้งนะครับ ก็คือ m หนึ่ง สอง คือ หลักก็คือตัดแถวที่หนึ่ง แนวนอนก็คือ ตัด แนวนอนก็คือตัดแถวที่หนึ่งนี้นะครับ หลักก็คือ ตรงกลางนะครับ ก็ต้องเอา ลบหนึ่ง ลบสอง สาม แล้วก็ลบหนึ่งมาครับ จะได้เป็น เท่ากับ ลบคูณลบได้บวกนะครับ อันนั้นจะเป็นหนึ่ง ลบกับ ลบหกนะครับ ลบกับลบเป็นบวก ข้อนี้ได้เจ็ดนะครับ เอ็ม หนึ่ง สาม ทำเหมือนกันนะครับ ก็ต้องตัดแถว แถวคืออันแรกนะครับ แล้วก็หลักก็คือแนวตั้งนะครับ จะได้เป็น ลบหนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง จะได้เป็น ลงเป็นหนึ่งนะครับ ลงเป็นลบหนึ่งนะครับ ขึ้นจะเป็นศูนย์นะครับ หนึ่งลบ ลบหนึ่งลบศูนย์จะได้เป็นลบหนึ่งนะครับ ข้อต่อไป เอ็ม สองหนึ่ง วงเล็บ A นะครับ เท่ากับ เอ็ม สองหนึ่ง ก็ต้องตัดเหมือนกันครับ เอ็ม สองหนึ่ง ก็ต้องตัดแนวนอนครับ แนวนอนก็คือแถวนี้นะครับ แล้วก็แนวตั้งก็ต้องตัดแถวแรกนะครับ จะได้เป็น สอง สาม หนึ่ง แล้วก็ลบหนึ่งครับ ก็จะเป็น ลงนี้จะได้เป็น ลบสองครับ ลบสอง ลบกับ สามครับ จะได้เป็น ได้เป็นห้านะครับ เอ็ม สองสอง ตัดเหมือนกันนะครับ อันนี้จะต้องตัดแถวที่สองกับแถวที่สองนะครับ จะได้เป็น หนึ่ง สาม สาม แล้วก็ลบหนึ่งนะครับ ได้เท่ากับ ลงคูณลงได้ลบหนึ่ง ลบกับ ขึ้นคูณขึ้นจะได้เป็นเก้านะครับ ลบหนึ่ง ลบกับ เก้า ลบลบเป็นบวก ลบกับลบเป็นบวกจะได้เป็น ลบสิบนะครับ ข้อต่อไป เอ็ม สองสาม นะครับ ก็ต้องตัดแถวที่สองนะครับ แถวที่สองจะเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็หลักที่สาม ก็ต้องตัดแนวนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะได้เป็น หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง เท่ากับ ลงคูณลงได้หนึ่งนะครับ ขึ้นคูณขึ้นจะได้เป็น หกนะครับ อันนี้ได้หก หนึ่งลบหก ข้อนี้จะตอบลบห้านะครับ แต่ว่าข้อนี้ minor เป็นเลขคี่นะครับ ถ้าเลขคี่จะต้องตัดลบออก ข้อนี้จะต้องตอบห้านะครับ เอ็ม สามหนึ่ง เอ็ม สามหนึ่ง จะต้องตัดแถวนอนก่อนครับ นอนจะเป็นหลักนะครับ ตัดตรงนี้แล้วก็หนึ่งจะต้องตัดฝั่งนี้นะครับ จะเหลือสอง สาม ศูนย์ แล้วก็ลบสองนะครับ จะได้เป็นสองคูณลบสองจะได้ลบสี่นะครับ ลบสี่ลบกับศูนย์ครับ ข้อนี้ก็เลยตอบลบสี่นะครับ ไมเนอร์ถ้าเป็นลบแต่ว่าเป็นเลขคู่ไม่ต้องตัดลบออกนะครับ เอ็ม สามสอง นะครับ เอ็ม สามสอง ก็ต้องตัดแถวนี้ออกนะครับ แล้วก็ตัดตรงกลางนะครับ เอ็ม สามสอง จะได้เป็นหนึ่ง สาม หนึ่ง แล้วก็ลบสองนะครับขออภัยนะครับ อันนี้เป็นลบหนึ่งนะครับ ข้อนี้จะได้เป็นหนึ่งคูณลบสองได้ลบสองนะครับ ลบกับลบหนึ่งคูณสามจะได้เป็นลบสามครับ อันนี้จะเป็นลบกับลบเป็นบวกนะครับ บวกไปลบอีกทีนึง จะได้เป็นลบหนึ่งครับข้อนี้ข้อนี้เป็นไมเนอร์เลขคี่นะครับ ก็เลยตัดลบออกจะเหลือหนึ่งนะครับ เอ็ม สามสาม เอ็ม สามสาม จะต้องตัดแถวนี้ออกนะครับ แล้วก็ตัดอันนี้ออก จะเหลือหนึ่ง สอง ลบหนึ่ง แล้วก็ศูนย์นะครับ จะได้เป็น อันนี้เป็นศูนย์นะครับ ลบกับลบสองจะได้เป็นลบกับลบได้บวกนะครับ ก็ข้อนี้ก็จะต้องตอบสองนะครับ ต่อไปเป็นข้อสอง จงหาโคเฟกเตอร์ของสมาชิกทุกตัวของ A นะครับ ซี หนึ่ง สอง ซี หนึ่ง สอง นี้เราหาแล้วนะครับ ซี หนึ่ง สอง เอามาจากข้างบนเลยครับ แต่ว่าเป็นโคเฟกเตอร์นะครับ เลขคี่จะได้เป็นลบนะครับ เท่ากับลบเจ็ดนะครับข้อนี้ ซี หนึ่ง สาม ซี หนึ่ง สาม เราหาแล้วได้ลบหนึ่งนะครับ ข้อนี้ก็ตอบลบหนึ่ง ซี สอง สอง ซี สอง สอง เราได้ลบสิบนะครับ ก็ตอบลบสิบเลย ซี สอง สาม ข้อนี้ก็ตอบห้าเลยนะครับ C สามหนึ่ง ตรงนี้เราก็ต้องตอบ ลบสี่เลยนะครับ C สามสอง เราได้ ลบเราได้หนึ่งนะครับ เราก็ตอบหนึ่งนะครับ เอามาจากข้างบนเลยครับที่หาไว้ ตัวอย่างที่สามกำหนด A เท่ากับ หนึ่ง ลบสอง สอง ศูนย์แถวที่สองเป็นศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง แถวที่สามเป็นศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า แถวที่สี่เป็นลบสาม ศูนย์ หนึ่ง ลบสามนะครับ ข้อนี้จะเป็นเมทริกซ์สี่คูณสี่นะครับ ข้อนี้เราจะต้องเลือกตัด แถวกับหลักที่มีเลขศูนย์เยอะที่สุดนะครับเพื่อจะได้ทำการ ทำต่อได้ เราต้องตัดแถว C หนึ่งหนึ่ง นะครับ C หนึ่งหนึ่งต้องตัดตรงนี้นะครับ แถวคือแนวนอนนะครับ หลักคือตั้งครับ จะได้เป็น det A เท่ากับ หนึ่งคูณ C หนึ่งหนึ่งนะครับ บวกกับ ลบสาม x C หนึ่งสี่นะครับ เราต้องหา det A นะครับ det A เราจะต้องเอาที่เหลือจากตรงนี้มาเขียนข้างๆนะครับ อันนี้จะได้เป็น สาม สี่ครับ แล้วก็หนึ่ง แถวที่สองจะเป็นสอง ศูนย์ ห้า แถวที่สามจะเป็นศูนย์ หนึ่ง ลบสาม แล้วก็ ข้อนี้เราจะต้องเอาสองแถวแรกนะครับ ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ จะได้เป็นสาม สี่ หนึ่ง แล้วก็สอง ศูนย์ ห้าครับ ต่อไปเราจะต้องคิด ลงคูณลงนะครับ แล้วก็เอามาบวกกันครับ ลงคูณลงแถวแรกจะได้เป็น ศูนย์เลยนะครับ เพราะว่าสามคูณศูนย์ได้ศูนย์อะไรคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับศูนย์ไปคูณลบสามทีก็ได้ศูนย์นะครับ แถวต่อไปจะเป็น สองครับสองคูณหนึ่งคูณหนึ่ง จะได้สองเลยนะครับ เท่ากับ สอง ลงอีกตัวหนึ่งศูนย์คูณสี่คูณห้าได้ศูนย์นะครับ ก็เลย ลงจะเป็นสองครับ ต่อไปก็ลบ ขึ้นขึ้นแถวแรกเป็นศูนย์ครับ แถวที่สอง แถวที่สองจะได้ ห้า คูณสามได้สิบห้าเลยนะครับ แถวที่สองได้สิบห้า แล้วก็ ลบสามคูณสี่ได้ลบสิบสองครับลบสิบสองคูณกับสอง ได้ลบยี่สิบสี่นะครับ จะได้เป็น เอา สิบสองนะครับบวกกับ ลบ ลบยี่สิบสี่นะครับ จะได้เป็น สอง ลบกับ ลบสิบสองนะครับ สองลบกับ ลบสิบสอง จะได้เป็น สิบสี่นะครับเพราะลบกับลบจะเป็นบวกครับ ต่อไปเราจะต้อง เอา det a เท่ากับ c หนึ่งคูณ c หนึ่งหนึ่งครับบวกกับ ศูนย์ลบ c สองบวกกับศูนย์ลบ c หนึ่งนะครับ แล้วก็บวกกับ ลบสามคูณ c หนึ่งหนึ่งแล้วก็ หนึ่งสี่ครับ ต่อไปเราจะต้องทำอีกขั้นตอนนึงนะครับก็คือ เขียนเมทริกซ์สามคูณสามครับจะได้เป็นสามสี่หนึ่ง สองศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์หนึ่งลบสามครับ ข้างๆเราก็ต้องเอาสองแถวแรกมาเขียนนะครับ จะได้เป็นสามสี่หนึ่ง สองศูนย์ห้าครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น c หนึ่งหนึ่งเท่ากับ สิบเอ็ดคูณ ลบหนึ่งกำลังสองครับ ได้สิบเอ็ดนะครับ det a เท่ากับสิบเอ็ดนะครับบวกกับ ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะครับ ได้เป็น ลบหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับ ทีนี้ต้องทำ c หนึ่งสี่นะครับ c หนึ่งสี่ c หนึ่งสี่เราจะต้อง ตัด แถวนี้นะครับ อันนี้เป็นหนึ่ง สี่เราต้องตัดตรงนี้ครับ แล้วก็เราก็ต้องเอา เอา สามแถวนี้มา มาเขียนนะครับ จะได้เป็นลบสองสองศูนย์แถวต่อไปได้สามสี่หนึ่ง อีกแถวได้สองศูนย์ห้า แล้วก็เอาสองแถวแรกมาเขียนข้างหลังนะครับลบสองสองศูนย์ สามสี่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ต่อไปจะเป็น ลงคูณลงครับ สามแถวนี้ลงครับแล้วก็ ขึ้นคืออันนี้นะครับ ขึ้น ขึ้น ลงแถวแรกได้ ลบสองคูณสี่ได้ลบแปดครับลบแปดคูณห้าได้ลบสี่สิบนะครับ ลบสี่สิบ บวกกับ แถวที่สองได้ศูนย์นะครับแล้วก็ไม่ต้องเขียนครับแล้วก็บวกกับ สองคูณสองได้สี่นะครับบวกสี่ อันนี้ลงครับลงจะได้เป็น ลบสามสิบหกนะครับ ต่อไปขึ้นนะครับ ขึ้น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 แถวแรกได้ศูนย์ครับแถวที่สองก็ได้ศูนย์ครับเพราะมีศูนย์ แถวที่สามจะเป็น ห้าคูณสองคูณสามครับห้าคูณสองได้ สิบนะครับสิบคูณสามได้เป็นสามสิบนะครับ แล้วก็ต้องเอาลง ลบสามสิบหกนะครับมาลบกับ ขึ้นนะครับ เป็นสามสิบนะครับ จะได้เป็น ลบสามสิบหกลบสามสิบลบลบเป็นบวกครับจะได้เป็นหกสิบหกเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเอาลบเอา c หนึ่งหนึ่งลบกับ c หนึ่งหนึ่งบวกกับ c หนึ่งสี่นะครับจะเป็น ลบร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับบวกกับหกสิบหก ข้อนี้จะตอบ ข้อนี้ตอบลบร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ